ใคร เนี่ยใครกัด ใครกัดผ้าห่ม ขอโทษยังไงขอโทษยังไง ฮะขอโทษยังไง ขอโทษยังไง ฮะ ใครกัด ไม่ต้องทำหน้าเมินเลยเพราะบอกกัดผ้าห่มมันหน้าเมินเลย ฮะ ไหน โอ้โหโอ้โหเมินเมิน ไม่ยอมสบตา ล่ะ หนูกัดล่ะแล้วหนูกัดทำไมล่ะ ฮะ หนูกัดทำไม กัดแล้วที่ไหนห่มอ่ะ ฮะ โอ้โหไม่ยอมสบตา ไหนมองหน้ายายสิ มองหน้ายายสิ หนูกัดทำไม ฮะ หนูกัดทำไมบอกยายสิ น่ะ ไม่ต้องห่มกัน ไม่ต้องห่มเลย ไม่กล้าสบตา ทำเมินทำเมินมองไปที่อื่น ล่ะ จะกัดอีกไหมผ้าห่มอ่ะ ฮะเย็บจนได้หมดแล้ว นะ เท โอ้โหโอ้โหทำเมินไม่ต้องกินเลยไงไม่ต้องกิน ยายไม่ให้กินแล้ว ไม่ให้กิน ไม่ให้กินอ๋อมองอาหารบนหลังตู้เย็นล่ะยายซ่อนล่ะ ล่ะ เออมองใหญ่เลยมองใหญ่เลยมาหวัดดีกันเลยมาหวัดดีกันเลย มาลุกมาเลย มาลุกมา เร็ว มาคอยคอยมาคอยคอยก่อนคอยหวัดดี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 ยายก่อนสิ มาใกล้ๆยายมามา มา มาเร็วมา มาเร็วมา มามานี่มามา มา เร็ว โอ้โหมอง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 คอย คอย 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 คอยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุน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 คอยก่อนคอยก่อนคอยสวยๆคอยสวยคอยสวยๆสิ คอยก่อนคอยสวยๆคอยกะทิ คอยหวัดดีก่อนหวัดดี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 ยาย ยายหิวหิวหิวเดี๋ยวหวัดดี หวัดดี หิว หิวละหิวละเอามอง เนี่ย <laughs> เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดี โอ้โห ไม่ให้กินอ่ะ ไม่ให้กินอ่ะ ทำโทษให้เข็ด ทำโทษให้เข็ดหวัดดี หวัดดี หวัดดีอีก อ่ะหวัดดี หวัดดีนั่งลงคอยคอยหวัดดีคอย คอย คอยหวัดดี หวัดดีหวัดดี คอย คอย คอยให้สวยหวัดดี หวัดดีดิหวัดดีหวัดดี หวัดดีอีก หวัดดี เอาให้เข็ดเอาให้เข็ด เอาให้เข็ดเลย โมโหละโมโหละยาย ยายโมโหละอ่ะโอ้ หิวใจจะขาดอ่ะ อร่อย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  อร่อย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  ค่อยๆกินลูกเดี๋ยวติดคอ กินไม่หายใจเลย เลียจานแบบไม่ต้องล้างเลย